พบกับศึกชิงเจ้าแห่ง GF Game of Fortune
กับศึกชิงเจ้าแห่ง GF Game of Fortune
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม GF Game of Fortune กันนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างใช่ไหมครับเจมีไนน์
ใช่เลยครับน้องชาย
เปิดยังไงสิครับทีนี้
<laughs>
โอ้โห
อันนี้
อ๋อนี่โอเคเฮ้ย เดี๋ยวสะดุดตามากเลยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเจมีไนน์กับตัวโฟร์อยู่นะครับ นี่มี 2 ตัวเป็นตัวหมากเดินเกมครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นกระดานที่ใช้สำหรับเล่นเกมนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นฝากล่อง ฝากล่องเนี่ยก็จะมีกติกาในการเล่นเกมบอกครบถ้วนเลยครับ ถ้าเล่นไม่เป็นเนี่ยก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีกติกาที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ และตัวเดินนะครับก็จะมี 2 แบบเลย แบบแรกเนี่ยก็จะเป็น
เจมส์กับโฟร์ครับ
ใช่ แล้วแบบที่2นี่ก็จะเป็นอะไรครับเจมีไนน์
ชินชิล่ากับน้องไลออนครับ
นี่2ตัวเล็กๆ จิ๋วๆ อันนี้น่ารัก
อย่านี่อะไรลูกเต่าลูกเต่า
แล้วมันก็จะมีลูกเต๋าสีอะไรตัวอะไรบ้างครับผม
ตัว GF ครับตัวลูกตุ๊กลูกตุ๊ก
ตัวดูดิ
<laughs> ลูกเต๋า GF ไอตัว GF นี่จะแทนเป็นเลขหนึ่ง
โอเคลองทอยดิ
โอ้
ลง G แสดงว่าได้กี่แต้ม
G ไปเลย หนึ่งแต้ม
โอเค
วันนี้เฮ้ยนี่คุณแทนไว้แล้วเหรอ
แผ่นไปแล้วผมเทพปะล่ะ
โคตรเท่เลย
แล้วก็จะมีอะไรครับ
สกุลเงิน GF
สกุลเงิน GF
yeah
ก็จะมีแบงค์อะไรบ้างครับ
แบงค์ร้อย
100อะไรครับ
150
100 GF ครับผม
อ๋อ
อันนี้500อะไรครับ
550
500 GFIE และอันนี้ 1,000 อะไรครับ
1,000 GF
โอเคเก่งมากครับพี่น้อง
อ้าวไม่1,050ใส่กูละโถ่เอ้ยเมื่อกี้กำลังจะได้ละจังหวะ
โอเคแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรล่ะ
มันคืออะไรรู้ไหม
มันคืออะไร
คืออะไรอ่ะ มันคือการ์ดภารกิจนะครับ30 ใบทั้งหมด30ใบการ์ดที่ดินทั้งหมด4ใบ
การภารกิจ ถ้าเราไปลงในที่ที่มันซื้อได้เราก็ซื้อได้
ใช่ กติกามีอยู่ว่า
กา
กติกานะครับกติกาการชนะเดินถึงช่อง winner คือช่อง 21 นะครับกรณีหาผู้ชนะไม่ได้นับจำนวนเงินที่เหลือบวกมูลค่าราคาทอดตลาดของสถานที่ที่ซื้อไว้หากผู้เล่นคนใดมั่งคั่งที่สุดคือผู้ชนะ ขั้นตอนการเล่นนะครับมีอยู่ว่าหาลำดับใครเริ่มเล่นก่อน
ไปฉุบอะไรก็ได้
ขั้นตอนที่ 1ขั้นตอนที่2ผู้เล่นจะเลือกตัวเดินที่ต่างกันคนละ1ตัว
อ่าฮะ
ขั้นตอนที่3ผู้เล่นทุกคนจะได้รับเงินตั้งต้นเกมคนละ500 GF
แปลว่าเรา นะแปลว่าเราเล่นได้แม็กซิมัม4คนนะดิใช่ไหม
เริ่มตั้งต้น 500 GF
อ๋อเราเล่นกันเลยเหรอ โอเค
ผมตัวสีนี้เอามา
ผมสีนี้โอเค
ใช่แล้ว
เออนี่
ใครทอยได้มากสุดเล่นก่อน คุณสีแดงผมสีฟ้า
1 2 3
2 3 โอเคคุณได้สองผมได้
โอเคผมได้สองคุณได้หนึ่ง
โอเคได้หนึ่งคุณเริ่มก่อนเริ่มเลยขั้นตอนที่4นะครับให้ผู้เล่นวางตัวที่จุดเริ่มต้นเมื่อทอยลูกเต๋า2ลูกได้จำนวนเท่าไหร่ก็ให้เดินไปข้างหน้าตามจำนวนนั้นทอยลูกเต๋าเลยครับ
ผมเริ่มก่อน ยิ้มมีแต่ลูกเต้า โอ้อันนี้คือเจ็ด
3บวก3บวก4เท่ากับ7
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ้าว7คืออะไรครับ
อันนี้คือโบบะ
โบบะ
เวจจี้สตอ
เวจจี้สโตเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับถ้าตกเลข7มันต้องทำยังไงโฟร์ชอบกินผักซื้อผักให้โฟร์200
มันคืออะไร
GF
คืออะไร
แสดงว่าคุณต้องเสียตังค์ให้ผม200 GF
จริงจังปะเนี่ย
เพราะว่าโฟร์ชอบกินผัก
โอเค
เอามาทอน300 GF เคขาดทุนแล้วนะครับคุณ
จ้า
เดินนี่นะครับ โบบะ โอ้โห
เท่ากัน
ได้7 เหมือนกันเลยออกไป นี่
ผมขออยู่ด้วยได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับจะให้อยู่ด้วยครับ
โอเค
โอเค แต่ว่าห้อง7เนี่ยสามารถ
อ่ะ
ซื้อร้านผักโบบะมูลค่า600 GF ได้
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ถามผมอะเมื่อกี้
ถ้าผม เพราะว่าผมเก็บ
ยังไงก็มีตังค์ไม่พออยู่ดีไม่เป็นไร
600 GF เนี่ยถ้าสมมุติคุณเดินมาตกของผมอีกรอบหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเสียตังค์ให้ผม
อ่ะ อ่ะ
อีก
อีก
แต่ว่าผมไม่ซื้อหรอก
อ่ะอ่ะ อ้าวแล้วมันจะมีอันไหนที่ผมจะได้ตังค์บ้างไหมอ่ะก็ต้องรอดูแล้วกัน
<laughs> มีคุณ ไปเรื่อยๆครับ
ฮึบ
6 6
one two three four five six What is that
เลขอะไรครับ
Happy birthday
เลข 13
เลข 13อุ้ยวันนี้วันเกิดผมนี่หว่า
ไม่ใช่วันที่13วันเกิดเจมีไนน์เอาไปเลย500 GF
อ้าวเอาไป
และยังไม่พอ
และยังไม่พอ
รับสิทธิ์ซื้อการ์ด1ใบ
Thank you
โอเค คุณจะซื้อการ์ดเท่าไหร่
ซื้อ200ครับ
ซื้อ200โอเคขอบคุณมากครับแล้วก็เอาเงินค่าตัวโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> Give me a card please นี่
200
เป่ายิงฉุบกับเพื่อนที่เล่นคนต่อไปถ้าชนะ GF ให้การ์ดฟรีหนึ่งใบไปเลย
อ้าวอ๋อหมายถึงหน้าที่คุณชนะผม
ใช่ผมก็จะได้การ์ดหนึ่งใบ ใช่
ชึบชูชึบ
เป่ายิงจุบ
คนแพ้เพราะว่าความรักชนะทุกอย่าง
ไม่เล่นแล้ว
โอเค โอ้โห
12
12 1 2 3 4 5 6 12
กูตายแต่ยังไม่เลิกเล่นเกมเลย
เลข19นะครับผม19เฮ้ยทำไมสนุกอย่างวะเกมเนี่ยเลข19นะครับซื้อเทมปุระร้านเทมโปโปของโปรดให้เจมีไนน์200 GF เอา
5 minutes later.
1 2 3 4 เฮ้ย8
ยัง
เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง
เฮ้ย8
เอามึงรู้ได้ไงวะ
1 2 3 4 5 6 7ชนะเลย
โอ้โหชนะได้ยังไงอ่ะคือมาโอ้โหมาโคตร เฮ้ยทำไมมึงเก่งจังวะเพื่อน
เย้ แน่นอนอยู่แล้ว I win เย้
เย้ สรุปผลนะครับเจ้าแห่ง GF Game of Fortune ก็คือ เจมีไนน์นรวิช ครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาเล่นเกมแบบนี้นะครับก็สามารถมาซื้อได้นะครับที่คอนเสิร์ตพวกเราเลยนะครับที่ช็อปของ GMMTV นะครับ
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย